กองเรือรบสหรัฐเผชิญหน้ากองเรือรบอิหร่านอาจกระทบเศรษฐกิจโลก กระทรวงกลาโหมสหรัฐรายงานได้ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน Gerald Ford เข้าเผชิญหน้าฮูตีอีกชุด เสริมกำลังของกองเรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวซึ่งอยู่แถวนั้นอยู่แล้วเพื่อการป้องปรามและป้องกันในแถบนั้น วิเคราะห์ ตอนนี้มีสองประเด็น ข้อแรกคือสหรัฐอาจโจมตีฮูตีด้วยหน่วยรบภาคพื้นดิน เรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวมีหน่วยรบโจมตีภาคพื้นดินมากับกองเรืออยู่แล้ว พร้อมปฏิบัติการทุกเมื่อ ข้อสอง ข่าวการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไปอีกชุด มาตามหลังข่าวอิหร่านส่งเรือพิฆาตติดขีปนาวุธเข้าทะเลแดง การเผชิญหน้าตอนนี้จึงไม่ใช่แค่ฮูตีกับสหรัฐเท่านั้น อิหร่านแสดงตัวชัดเจนมากขึ้นทุกที เข้าเผชิญหน้ากับกองเรือรบสหรัฐ ทั้งสองฝ่ายพร้อมส่งกองทัพเข้าพื้นที่เพิ่มเติมตามความจำเป็น สถานการณ์ทะเลแดงนับวันจึงยิ่งตรึงเครียด อาจกระทบเศรษฐกิจโลกควรติดตามใกล้ชิดครับ